สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันต่อ เหลือกันอีก 2 คลิปนะจ๊ะสำหรับราศีนะจ๊ะมาเรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ ใน 16 ถึง 31 พฤษภานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไป อาจารย์มองไม่เห็นจอ <laughs> ถ้าอาจารย์เล่นโทรศัพท์มากๆ แล้วตามันจะแห้ง และอาจารย์มองไม่เห็นจอ ที่กล้อง อ่ะ ไป กรกฎจ๋า ขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร The Magician โอ้โห ไพ่ขึ้นมาเป็นไอ้นี่ทั้งนั้นเลย The Magician ค่ะ The Magician Justice ปาดไม้เท้าแล้วก็ The Hermit อ่ะ ขอดูคนที่คุณรัก คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันสิ คนที่คุณรัก 10 ดาบ นอนจมกองเลือดดิ้นกระเดวกระเดวตรงนั้นเลยจ้ะ10 ดาบ 4 ดาบจบไปแล้วล่ะจ๊ะ ความสัมพันธ์บางคน The Fool ค่ะ เป็นอิสระไปแล้ว เป็นอิสระกับความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่กับชีวิต เป็นอิสระเริ่มต้นใหม่เบรกพักหยุดนิ่ง 3 ไม้เท้า แล้วก็ 5 ไม้เท้า อ่ะ โอเค ไพ่ของคุณใบแรกเป็น The Magician ค่ะ The Magician คุณพลังงานหลักของคุณ ตัวคุณเองนะ เป็นคนฉลาดมาก เป็นที่ปรึกษา เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ เป็นคนที่ชอบสั่งชอบสอนหรือให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี มีความยุติธรรมในตัวเองอย่าง Justice เนี่ยเขาเรียกว่าคนที่มีความยุติธรรมในใจ เป็นคนตรงไปตรงมาไม่หวาน ชอบความถูกต้อง ชอบความชัดเจนในทุกๆอย่างนะจ๊ะ ในความรักความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรเงินทองมาเกี่ยวข้องด้วยไหม ในคนบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นการ support กันในเรื่องของเงินของชีวิต ของการอะไร support เงินก็ได้ support ในหัวใจก็ได้เติมเต็มอะไรอย่างเงี้ย บางคนเอื้อประโยชน์กันในเรื่องของธุรกิจการงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณรู้สึกว่าอยากตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ กรกฎตัดสินใจโดยใช้เหตุและผลโดยใช้การไตร่ตรองมาก่อนแล้ว ว่าในความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะไปในทิศทางใด คุณได้รู้ข่าวสารอะไรมาดู Magician มีคนทำอะไรลับหลังคุณหรือคุณทำอะไรลับหลังเขาคะ ในความสัมพันธ์นี้ เป็นการไปไปกลับกลับเหรอ คุณอาจจะคุยกับราศีเมษราศีตุลราศี The Hermit ราศีกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้มันมีการแทงข้างหลังกันมีการพูดไม่จริงพูดปดไหมมีการไปไปกลับกลับกับใครสักคนที่เป็นพ่อไม้ก็ได้แม่ไม้ก็ได้หรือเป็นคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆทหารตำรวจราชการมีอายุมากกว่าคุณหรือคุณมีอายุมากกว่าเขาเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการ ใช้เขาเรียกว่าอะไรอีกคนใช้คำพูดล่อหลอก ใช้เล่ห์เหลี่ยมล่อหลอกเล่ห์เหลี่ยมส่วนอีกคนนึง เป็นคนตรงๆ ไม่หวานหวานผ่าซากไปสืบไปทราบไปรู้อะไรมาจ๊ะไปรู้อะไรมา คุณอาจจะหาข้อตกลงร่วมกัน รักครั้งนี้เปลี่ยนรักระยะทางไหม รักที่มีระยะทางรักที่มีเหตุมีผลค่ะ รักที่มีระยะทางมาเกี่ยวข้องช่วงนี้คุณอาจจะปลีกวิเวกเก็บตัวเงียบๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ยังรอคอยกับคนเก่าๆมีใครบางคนที่ ตัดสัมพันธ์กับคุณไปมีการพักเบรกการหยุดนิ่งหรือการจบกันไปแล้วนะคะรักที่เคยดีรักที่เคยดีแต่ตอนนี้มันไม่ดีแล้ว ใครคนนั้นไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ในขณะที่อ่านนะคะใครคนนั้นนะคนที่เป็นเด็กกว่าคุณนะเขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณและคุณไปได้รับรู้ ว่าเขา ไม่ซื่อ คุณเลยจบความสัมพันธ์นี้ไหม คุณเลยจบความสัมพันธ์อย่างนี้กับเขาหรือเขาจบกับคุณก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุณมองเรื่องความสัมพันธ์ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเป็น toxic อ่ะคุณตัดสินใจด้วยสตินะอาจารย์มองว่าคุณตัดสินใจด้วยสติ ตัดสินใจด้วยความคิด คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะ จริงๆในความคิดของคุณนะคุณก็มีศักดิ์ศรีคุณเหมือนกัน ถ้าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าเราก็มีดีศักดิ์ศรีเราก็มีหน้าที่การงานเราก็มีชีวิตเราก็ดีเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอคนที่เขาหักหลังคุณเนี่ยคุณพร้อมจะ คิด ไตร่ตรองทบทวน จบ ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป <laughs> คุณพร้อมบวกนะจริงแต่ตัดสินใจมาแล้วไตร่ตรองมาดีแล้วทบทวนมาดีแล้วค่ะนั่นแหละคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง หรือว่าคุณเปย์เขาสายเปย์แหละจ๊ะฮะกรกฎสายเปย์ไหมเราคุณเปย์เขาหรือเขาเปย์คุณไม่ได้ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ มีความช่วยเหลือกันในด้านของเงิน เขาอาจจะรักคุณเพราะคุณเปย์รักคุณเพราะเงินเพราะผลประโยชน์ของคุณก็ได้จริงๆคุณรู้ไหมคุณรู้แหละ แต่คุณก็พร้อมจะรักพร้อมจะเปย์แต่ตอนเนี้ยถ้าเปย์แล้วยังนอกใจอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็จบไปเถอะไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นนะจ๊ะกรกฎ คนที่คุณรักเจอ10ดาบ The Fool ค่ะ4ไม้เท้า เขาดึงคนเข้ามามีความสัมเขาดึงคนเข้ามาในความสัมพันธ์เหรอคะมีรักซ้อนเหรอคะเขามีรักซ้อนใช่ไหมหรือเขาเป็น The Fool เขาเป็นคนที่ไม่มีสถานะให้ใครค่ะไปกับคนอื่นเยอะแยะไปทั่วหรือเปล่า ความรักความสัมพันธ์ที่อีกคนหนึ่งจริงใจแต่อีกคนหนึ่งไม่ได้ให้ความจริงใจ เขาค่อนข้างทุกข์นะจบกับความสัมพันธ์นี้เบรกเขายังอยากมีความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ว่าการมีความสัมพันธ์เนี่ยมันมีปัญหามีอุปสรรค มีทะเลาะกันอยู่เนืองๆเลย ขอดู10ดาบเขาหน่อย10ดาบเขา อยากได้โอกาสจากคุณค่ะเขาอยากได้ความช่วยเหลืออยากได้โอกาสจากคุณนะให้โอกาสเขาไหม เหมือนตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่คิดว่าคุณจะจับได้เขาไหมหรือเขาอาจจะไปมีคนอื่นเขาอาจจะพูดว่าเขาเล่นๆไม่ได้จริงใจ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเขาอยากจะเคลียร์กับคุณนะ เพื่อให้คุณได้เห็นกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อนที่เรามีกันมา เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกสักครั้งให้โอกาสในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแต่เขาปรับปรุงไม่ได้หรอก มี The Fool มาแบบนี้เนี่ย แต่ว่าเขาเห็นคุณเป็น The Empress ของเขานะอาจารย์มองว่าในความรักความสัมพันธ์นี้บางคนเป็นครอบครัวกันมาก่อนบางคนอยู่ด้วยการทรัพย์สมบัติเงินทอง Empress The Emperor เขาไปมีคนใหม่ที่เป็นแม่ไม้ปะไปติดแม่ไม้อะจ๊ะ แต่คุณก็ยังเป็น The Empress ของเขานะ The Empress คืออะไรเป็นคนที่เป็น number one อะ ลักษณะของ number one ในใจเขาเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปหรอกเพียงแต่เขาอาจจะนึกว่าเขาไปเที่ยวเล่นไปเรื่อยเขาไม่คิดว่าคุณจะรู้ไหมคุณไปแอบรู้อะไรมานะจ๊ะแต่เขาก็ค่อนข้างมีศักดิ์ศรีเขาเหมือนกันนะแต่ เขายังอยากมีคุณไว้เพราะอะไรเพราะคุณดูดีมีเงินมีทองมีการ support เปย์เขาไปที่อื่นเขาต้องไปเปย์คนอื่นแต่เขาอยู่กับคุณคุณเปย์เขาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะกรกฎ <laughs> แบบนี้ก็มีเหรอวะ อ่ะไปต่อสิคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรสองคนนี้จะเป็นเช่นไร16 ถึง 31 นี้ค่ะขอดูความรักความสัมพันธ์ของคุณหน่อย จะไปในทิศทางใดคะ The Hermit The Wheel of Fortune The Moon มีความหงุดหงิด มีความขัดแย้ง มีการกลับมาของใครบางคน การกลับมานั้นนำมาซึ่งความทุกข์ มันมีสิ่งที่เป็นปัญหา สิ่งที่คุณโดนแทงข้างหลังมา หรือเขาแทงคุณ คุณแทงเขา ใครแทงใครไม่รู้ค่ะ แต่ว่า มันมีปัญหาซึ่งกันและกัน มีความขัดแย้ง คุณกำลังคงยังจะหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ เพราะคุณเริ่มไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาอีกต่อไปแล้ว ความรักมีคนกลับมาแน่ๆอ่ะ ในใจของคุณนะอยากให้เขากลับมาค่ะ อยากให้เขากลับมา เพราะยังมีความผูกพัน ยังมีความผูกพัน แต่ความผูกพันนั้นก็นำมาซึ่ง The Moon ความไม่ปลอดภัย ความวิตกกังวลกับความรักความสัมพันธ์ว่าจะถูกแทงข้างหลังหรือไม่ เพราะคุณรักเขามาก คุณรักเขามานานแล้วรักมาก เพราะฉะนั้นคุณอาจจะกลับมารักตัวเขาเอง แต่คุณอาจจะกลับมารักตัวคุณเองแล้วรออยู่ในพื้นที่ของคุณแหละ แต่ว่าคุณมองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย คนที่มีใจเป็นแผลแล้ว คนที่มีใจที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ คนนั้นสร้างแผลในใจให้กับคุณแล้วมันไม่มีอะไรที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้อีกแล้วแหละ แต่คุณอยากให้เขากลับนะ โอเคไหมอ่ะ คนรักเก่าค่ะ คนที่เลิกกันไปแล้ว คนที่เบรกกันไปแล้ว คนที่ห่างหายเงียบกริบไม่พูดไม่จาหรือเกิดการทะเลาะกันนั้น ในบางคนจะกลับมาไหมในบางคู่บางคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคนใหม่กันดูคนเก่าก่อนนะ9เหรียญการรักตัวเองค่ะ เพราะว่าเกิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆไม่ได้ความยุติธรรม กลับมาก็เหมือนเดิม เหนื่อยกับความรักครั้งนี้ กลับไหมล่ะ กลับไหม การตัดสินใจ ยังณตอนนี้ยังไม่กลับ มีใครบางคนที่กำลังเลือกไม่ได้ มีใครบางคนหนึ่งกำลังตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนคนที่ทำผิดก็ยังผิดแล้ว ผิดแล้วผิดเล่า ผิดซ้ำซาก มันมีช้อยเข้ามาให้เลือกนะสิ มันมีคนใหม่เข้ามาให้เลือก อาจารย์มองว่าจะกลับไหมเหรอ เขาตัดสินใจอยู่ค่ะ เขาตัดสินใจอยู่ ไม่ว่าคุณหรือเขา ถ้ามีใครมางอนง้อกัน จะเกิดการตัดสินใจ ว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปเลย หรือจะกลับไปอยู่กับคนเก่าอีกครั้ง กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ เขากำลังคิดอยู่ 7ถ้วยกำลังคิดค่ะ คนใหม่ล่ะ จะเข้ามาไหม กรกฎคุณจะมีคนใหม่เข้ามาไหม แล้วคนใหม่จะเป็นยังไง คนใหม่จะเข้ามาไหมคะ แล้วคนใหม่จะเป็นยังไงคะ The Star การเริ่มต้นการเยียวยา balance เริ่มเกิดความรู้สึกใหม่ๆ ความหวังใหม่ๆ เริ่มเห็นแสงสว่างในชีวิตในด้านของความรักมากยิ่งขึ้น The Star คือการเยียวยา การ balance คุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ทราศีกุม การเยียวยาจิตใจ Temperance ราศีธนู คนใหม่เป็นยังไง คนใหม่ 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 ก็โอเค คนใหม่ที่เข้ามา คนใหม่ไม่อยากได้ ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องราวเก่าๆ ยังเจ็บช้ำกับสิ่งที่ผ่านมา ยังทำใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นใจคุณไม่ยอมเปิดให้กับคนใหม่ รอคนเก่า ยังกักเขายังหึง ยังหวง ยังผูกพันและอยากให้เขากลับมา คนใหม่ไม่อยากเริ่มต้นบอกตรงๆเลย ไม่ทำใจไม่ได้ กลัวเกินไป จริงๆในใจก็อยากเดินไปข้างหน้ากับคนที่เข้ามาใหม่ๆ ในบางคนมีคนเข้ามาแล้วนะ แต่ในบางคนยังเจ็บช้ำอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ ซึ่งยังไม่สามารถออกมาจากจุดนี้ได้ โอเคไหม เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเนี่ย <coughs> เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญค่ะ The Empress ระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ ถ้าเป็นผู้หญิงระวังท้อง ถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำใครเขาท้อง นะจ๊ะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองคุณเป็น The Empress หรือเขาไปทำคนอื่นท้องมาเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณ คนเป็น The Empress เป็นแม่ของลูกเหรอ มีใครคนหนึ่งที่ทำผิดศีลธรรมค่ะ ผิดศีลธรรม ผิดที่ผิดทาง เจ็บสร้างความเจ็บช้ำให้แก่คนหนึ่ง หนึ่ง อาจารย์อ่านสองกรณีนะ มีใครบางคนที่ไปทำผู้หญิงท้องแล้วก็ต้องรับผิดชอบแล้วไปแต่งงานใหม่ กับสอง เขายังมองเห็นคุณที่เป็นคนที่เขารัก และความมั่นคง แต่เขาก็รู้ว่าเขาทำผิดแล้วเจ็บ เขาก็รู้ว่าเขาทำผิดกับคุณ และทำให้คุณเจ็บช้ำ แต่เขาอยากจะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเขายังเคลียร์ปัญหาของเขาไม่ได้ เหมือนเขายังเคลียร์ปัญหาของบุคคลนั้นไม่ได้ เขาอยากกลับมาคุณคือ The Empress คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขามีมานะจ๊ะ หรือไม่เขาก็ไปทำใครท้องเรียบร้อยแล้ว ประมาณนั้น คุณอาจจะคุยกับราศีพฤษภกรกฎ รักต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาวัฒนธรรม รักที่มีความแตกต่าง รักที่มีคู่แข่ง เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะ take action อะไรไหม ถ้าดาบคุณสองคนจะเกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน เขาจะซ่อนความสัมพันธ์นี้ไว้ เขาจะต้องตัดสินใจ เขาจะต้องตัดสินใจว่าเลือกใครระหว่างคนสองคน เขามีคนเลือกคนสองคน แต่ใจของเขาอยากมุ่งไปข้างหน้า ใจของเขากำลังเครียดอย่างหนักว่าเขาจะเลือกคนไหนดี เขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับคนใหม่ เขารู้สึกการ in love กับคนใหม่การแต่ถามว่าเขาเลือกแล้วหรือยังน่ะเขาก็ไม่ได้คิดว่ายังจะเลือกหรอกเขาก็เครียดอยู่มากๆทีเดียวแต่เขาอยากไปข้างหน้าเพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าการที่ไปกับคนใหม่เขามีความสุขมากกว่าการยืนอยู่กับที่เดิมประมาณนั้น นะจ๊ะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นเพศเดียวกันหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะจ๊ะอ่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณความในใจที่เขาอยากบอกคุณ อยากบอกอะไรคุณคะ เขาอยากเป็นอิสระจากความรู้สึกนี้อยากกลับมารักตัวเองเป็นอิสระจากประการทั้งปวงค่ะ สิ่งที่เขาคิด เขามีเด็กเข้ามาเขาอยากทำอะไรให้มันถูกต้องโดยการเลือกใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่ง และบอกสถานะอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนค่ะเป็นได้กัลยาณมิตร นั่นแหละ ใจของเขายังแบ่งเป็นสองทางในใจของเขายังตัดใจเลือกไม่ได้ว่าเขาจะเลิกกับคนเก่าหรือเขาจะไปกับคนใหม่ดีแต่ความในใจที่มีแนวโน้มที่จะไปกับคนใหม่หนักมาก เขาอยากตัดสินใจเลือกไปสักคนหนึ่งแต่ในใจลึกๆก็อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนค่ะ อ่ะขอไพ่แนะนำให้กับกรกฎค่ะไพ่แนะนำบอกว่า9ถ้วยกลับมารักตัวเองซะค่ะ กลับมารักตัวเองกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองคุณจะได้รับข่าวสาร โดยตกใจกับคนที่คุณรักแต่ข่าวสารที่ได้รับนั้นอาจจะเป็นข่าวสารที่นำมาซึ่งความตกใจของคุณ ไพ่แนะนำว่าความรักครั้งนี้มีคนหลอกลวง มันเป็นการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆคือการนอกใจก็นอกใจอยู่เดิมๆการโกหกก็โกหกเดิมๆเพราะฉะนั้น ยากเหมือนกันนะต่อการที่จะตัดสินใจ คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุน กรกฎจ๋าไพ่แนะนำว่า รักนี้ move on เป็นวงกลมมาหลายรอบแล้วเนาะ มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่การตัดสินใจนั้นจะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด มันหลายครั้งแล้วไหมที่คุณเจอการ move on แบบนี้ จริงๆคุณรู้ทุกอย่างไม่ใช่ไม่รู้ รู้หมดแต่คุณอาจจะรักเขาเกินไป คุณอาจจะหลงเขาเกินไปหรือเสียดายเวลา ที่คบกันมาเสียดายทุกอย่างจนไม่อาจจะปล่อยใครหลุดมือไปได้แต่คุณต้องมองด้วยว่าการเสียดายเวลากับคนที่ทำผิดซ้ำๆ คนที่ผิดก็ผิดซ้ำๆเดิมๆแต่เขาก็โกหกเขาก็โกหกอยู่นั่นแหละสิ่งที่เขาพูดกับคุณไม่ใช่ความจริงแต่ตองดูว่าการรักตัวเองคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าคุณควรจะให้อภัยเขาดี เงิน ในที่นี้มีผลประโยชน์และเงินทองไต่ตองดูดีๆว่าคนนั้นถ้าเขากลับมาหาคุณเพราะเขากลับมาเพราะเงินค่ะเขากลับมาเพราะเงินแต่ถ้าเขามีตังค์คุณก็อาจจะรักเขาเพราะเงินก็ได้ความรักมันมีไหมมันมีแต่มันรวมถึงความมั่นคงถ้ามันมีเงินมาเกี่ยวข้องรักนั้นก็ไม่ใช่รักแล้วค่ะผลประโยชน์และเงินทอง ไม่ใช่รักแท้ รักแท้ดูแลกันได้แต่เงินทอง support กันได้เช่นกันเขาเรียกว่า เขาไม่ต้องการความรักเขาต้องการเงินหรือเปล่า หรือเปล่าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตัดสินใจไตร่ตรองดูดีๆว่าความรักที่คุณมีให้กับเขาเขาต้องการเงินของคุณหรือต้องการ รักของคุณกันแน่ นะจ๊ะ แก่ไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์ค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ